สวัสดีปีใหม่ครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่
แทนล้านคำจากดวงใจ มอบสิ่งดีๆให้คนที่คุณรัก ด้วยกระเช้าปีใหม่จากท็อปส์วันนี้สั่งกระเช้าของขวัญท็อปส์รับส่วนลดสูงสุด 10%มีให้เลือกส่งความสุขกว่า 50 แบบ ถึง 16 มกราคม 2544
ฝาแบรนด์ที่คุณดื่มส่งมารีไซเคิลทำขาเทียม ได้บุญและคุณอาจเป็นเจ้าของเงินสดในบัญชี รวมมูลค่า 2 ล้านบาท วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
Always on my mind, always on my life, always on my dream.
วางใจใช้ Honda Dream
ไข่อะไรเอ่ยหลอกลวง
ไข่เจ้าเล่ห์
พิษไข่ต้นพ่ออะไรเอ่ยขาวนานนา
ขาวนานนะ
ก็เป่า UV ไว้ มีสารพิเศษเคลือบขาวใหญ่ผ้าทุกครั้งที่ซัก
ขาวนานก็เสื้อลูกไง
ขาวไม่หมองต้องเป่า UV ไว้
ตื่นเช้าๆทุกวันชงโอวัลตินให้ลูกเหรอคะ ไม่เบื่อเลยค่ะ ทำไมเหรอคะ ก็อยากเห็นภาพแบบนี้ซ้ำๆทุกวันเลยคะ เรารู้ว่าการเตรียมพร้อมให้เขาเนี่ยสำคัญยังไง ให้เขาดื่มโอวัลตินทุกเช้าค่ะ เห็นว่ามีมอสสกัด และอุดมไปด้วยคุณค่าทางวิตามิน และเกลือแร่อีก6ชนิด
เริ่มต้นวันใหม่ สดใสแข็งแรง ด้วยโอวัลติน
ใส สดชื่น ใหม่แพนทีน Lively Clean แชมพูใส เติมชีวิตชีวาให้เส้นผม ผมมีชีวิตชีวาด้วยแพนทีนอานุภาพผมสุขภาพดี
เก่งจังเลยนะคะ ก็เขาออกกำลังกายทุกวัน ทานอาหารก็ครบ5 หมู่
นิวโตรเพล็กซ์มีวิตามินรวมเกลือแร่นิโคตินาไมด์เหล็กและไลซีนนิวโตรเพล็กซ์ นิวโตรเพล็กซ์
แว่นอะไรเอ่ยมีขายเยอะแยะเลย
ก็แว่นท็อปเจริญไง มีกว่า 500 สาขาแน่
แม่ก็ชมว่าพี่ๆเขาบริการดีที่หนึ่งเลย
แอบหยิบแว่นของคุณแม่มาใส่แล้วนะ
ห้างแว่นท็อปเจริญเต็มใจให้บริการ
เด็กๆ คะ มาดูผักพวกนี้กัน
ทำไมบอกว่ากินผักแล้วดิคะ
ก็ผักมีใยอาหารซึ่งเป็นกาก ช่วยให้ระบบการย่อยดีขึ้น ขับถ่ายได้ง่าย ท้องจึงไม่ผูกไงคะ
ที่นี่รู้แล้วนะ ผักไม่ใยอาหารทำให้ท้องไม่ผูก
จะไฮเทคสักแค่ไหน เรื่องใจต้องมาก่อน ก็เรื่องของใจแทนกันได้ซะที่ไหน อย่างมาม่าต้มยำรสกุ้ง ทั้งเปรี้ยวจี๊ดแซ่บจัดสะใจทุกที
มาม่าต้มยำรสกุ้งแซ่บสะใจอะไรก็แทนไม่ได้
วันนี้พ่อกับแม่มีอะไรใหม่มาให้หนู อแลคต้า NF ใหม่สูตรผสมใยอาหาร 5% พร้อมด้วยวิตามินและเกลือแร่ถึง 26 ชนิด
ไปอาหารจากพ่อเหรอคะหนูเพิ่งเรียนมาวันนี้เอง
อีกสูตรหนึ่งที่คุณแม่มั่นใจจาก อแลคต้า NF
เพื่อทุกโอกาสดีที่แสนสุขใจ มอบชุดของขวัญเบบี้ไมล์จากธรรมชาติเพื่อทารก
เบบี้ไมล์
เปลี่ยนโฉมรับปฏิบัติการใหม่ คลินิกใหม่เพิ่มซิงค์ PTO เป็น 2 เท่า จึงป้องกันรังแคอย่างต่อเนื่อง พร้อมเพิ่มมัลติวิตามินเป็น 2 เท่า บำรุงให้ผมยิ่งนุ่มสวยจนสะกดทุกสายตา คลินิกใหม่ปกป้องต่อเนื่องให้ผมนุ่มสวยไร้รังแค
ถึงจะยากแต่รู้ค่ะว่าทำได้ เพราะแอนเลือกสิ่งที่มั่นใจที่สุด เหมือนที่แอนเจาะจงโฟร์โมสแคลซิเม็กสูตรใหม่
เพิ่มวิตามินดีและแมกนีเซียม เพื่อให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น
เริ่มต้นวันของคุณ ใหม่ Gillette Vector ด้วยเทคโนโลยีใบมีดแฝกที่ก้าวล้ำโกนได้แนบสนิทและแนบสนิทยิ่งกว่า พร้อมแถบสารหล่อลื่นใหม่จากเวกเตอร์ช่วยปกป้องผิวหน้า เริ่มต้นวันของคุณตามแบบของคุณ ใหม่ Gillette Vector
โซนี่เวกา ทีวีจอแบนสุดยอดภาพจากโซนี่
เรื่องของริ้วรอย ลดเท่าไหร่ก็ไม่ทันถ้าไม่ป้องกันพร้อมกันไปด้วย Pond's Prevent and Correct ครบคู่ดูแลผิวอย่างถูกต้อง Correct ลดเลือนริ้วรอยที่มีอยู่ Prevent ป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยใหม่ ต้องมาเป็นคู่แบบ Pond's Prevent and Correct เรื่องริ้วรอยนะเหรอไม่มีวัน
ช่างคิดและช่างทำสร้างสรรค์และมั่นใจเติบโตสมวัย
ใหม่ ตราหมีพรีไบโอวันซูเปอร์คิด3 plus จากเนสเล่สูงด้วยคุณค่าจากวิตามินและแร่ธาตุเพื่อลูกรักวัย 3 ปีขึ้นไป
ช่างคิดช่างทำ
ตราหมีพรีไบโอวันซูเปอร์คิด3 plus
แบบ UHT ก็มีนะครับ
เพราะสีผมที่สดใสด้วยคุณค่าวิตามินนี้แน่ๆที่ส่องดวงตาเขาให้ลุกวาว
เวลล่าคอเลสโตนผสมวิตามินเพื่อสีสันที่มีชีวิตของเส้นผม
เวลล่ารู้ซึ้งเรื่องผมสวย
Civic New Dimension.
มุมมองใหม่แห่งยนตกรรมเหนือระดับ Honda Civic ใหม่
ไวคอนโซเม่
ใหม่ริงเกิลรสซุปหัวหอม
ทุกครั้งที่เปิดเหมือนมีคอนเสิร์ตมาเสิร์ฟถึงบ้าน
เมื่อไม่มีความเงางาม ความดำก็ไร้ความหมาย ด้วยอานุภาพของซันซิลแบล็กชายแชมพูอนุบริสุทธิ์ของไข่มุก จุดประกายเงางามให้ผมดำเปล่งประกายยิ่งขึ้น เงางามยิ่งขึ้น ผมทั้งดำทั้งเงางาม นี่แหละเสน่ห์แท้จริงซันซิลแบล็กชายแชมพู
ต้องเจอเพื่อนซีพากีนะหน้าตลกหน้าทะเลน
หน้าเป็นนายล้อเล่นเหรอ
เปล่าแค่ทาพีนัสให้นาย
นายอย่างพวกนายเป็นบราซิลได้
ไม่สำนา
ขอบคุณนะครับ อ้าวไปไหนมา
ไปปากซอยมาครับ สวัสดีครับ
รวยผิดหูผิดตา เปิดโอกาสเป็นเสี่ย เปิดอัมสเทล
คุณผู้ชายเนี่ย
ตรวจเลขใต้ฝาลุ้นเงิน 6 ล้าน 6 อาทิตย์ ประกาศเลขที่ถูกรางวัลทุกวันพฤหัสบดีช่วงข่าวภาคค่ำช่อง 3 หมดเขตรวย 17 มกราคม 2544
ไทเกอร์หัวใจใหม่
แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร สมรรถนะสูง 125 แรงม้า ประหยัดน้ำมัน 18.72 กิโลเมตรต่อลิตร เบรก ABS 4 ล้อ โครงสร้างนิรภัย GOA สุดยอดเครื่องยนต์ KZ Turbo และ 3,000 EFI
เห็นใครๆเขาใช้ เทอรี่ก็เลยอยากผิวขาวเหมือนเขาบ้าง ก็ดีนะ ให้ความรู้สึกที่ดีๆ ซึมซาบเร็วด้วยค่ะ ติดใจผิวขาวค่ะ Swiss Formula Whitening Lotion ค่ะ
Cute Press.
ลูกๆชอบดื่มนมคาร์เนชั่นเป็นประจำค่ะ นมผงคาร์เนชั่นได้รับความไว้วางใจในอเมริกา มีแคลเซียมสูงธาตุเหล็กสูง ไอโอดีนสูง วิตามิน และแร่ธาตุสำหรับเด็กๆ ดิฉันจึงไม่ต้องจ่ายแพงโดยไม่จำเป็น <laughs> ลูกๆโตแข็งแรงเรียนเก่งทุกคนค่ะ คนนี้ก็ดื่มคาร์เนชั่นตั้งแต่เด็กๆค่ะ
โตได้ขนาดนี้ครับ
นมผงคาร์เนชั่นได้รับความไว้วางใจในอเมริกา
รุ่นนี้ใช้ยังไงครับ
ครับดีมากพี่ไปเสียบปลั๊กเสียงดัง
ถ้าไม่อยากได้คำตอบทำนองนี้มาพบกับผู้รู้จริงระดับมืออาชีพที่ Power Buy ใน Central Robinson และสาขาใกล้บ้านคุณ
Power Buy ผมยึดถือมาตลอดว่าทำดีทำชั่ว ถึงพ่อแม่พี่น้องประชากร 84,000 คนจะไม่รู้ แต่ฟ้าดินน่ะ
ระวังหน่อย บนสวรรค์ใช้แบตเตอรี่ FB
FB ไฟดีไม่มีทรยศ
คลอดแล้ว Dairy Plus นมสด UHT ขวดใหม่ อร่อยอย่างนมโค และพร้อมดื่มอย่างนม UHT Dairy Plus นมสด UHT ที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
ปรุงเสร็จเกิดเส้นเละบางแข็งเป๊ะกินไม่ไหว เส้นนี้เหนียวนุ่มถูกใจเพราะเป็นไวๆปรุงสำเร็จนะที่ปรุงเสร็จตั้งแต่ในซอง
ที่ชอบหมากฝรั่งดับเบิลมินต์ก็ตรงที่ได้ลมหายใจหอมสดชื่นอย่างเนี้ย
ริกลี่หมากฝรั่งที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกา
เมื่ออากาศไม่เป็นใจ ดีคอลเจนเม็ดยา3ชั้นดีคอลเจนบรรเทาหวัดที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอลเจนบรรจุแผงละ4เม็ดเป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จก่อนใช้ยาคุณอ่านคำเตือนในฉลาก
อย่าล้อเล่นกับเสื้อยืดคงกระพันจากเชลริมูราเจเพื่อหนุ่มรถบรรทุกญี่ปุ่นโดยเฉพาะหมดเขต 31 ธันวาคมนี้
คุณดูเด็กขึ้นตั้งเยอะ เปลี่ยนทรงผมใหม่หรือเปล่า พักร้อนมาละสิ
ใหม่ Total Effect ครีมลดริ้วรอยล่าสุด
มีความรักใช่ไหม
สูตรไวต้าไนอาซิน มีวิตามิน E B Complex ต่อต้านริ้วรอยทั้ง 7 ประการ
คุณสวยจริงๆนะ
โอเล Total Effect ริ้วรอยต่างๆ ลดลงจนดูเปลี่ยนไป
ฉันมีโลกสดใสนุ่มนวลแผ่วเบาละมุน
อ่อนโยนถึง 99%จากธรรมชาติ พร้อมคุณค่าคาโมไมล์และน้ำแร่ธรรมชาติ เพื่อผมนุ่มสวยขึ้นและสวยขึ้น
สวยงามบริสุทธิ์
ซันซิลเอ็กซ์ตร้าไมล์ใหม่เพิ่มฟรุตามิน
ยิ่งมองก็ยิ่งสดใสสะดุดตา
ก็ Attack Color Tech มี Actitech สลายคราบสกปรก ที่บดบังความสดใสของสีผ้า
แบบนี้ให้ตามไปกี่ชาติก็ยอม
นี่คือความภูมิใจครั้งสำคัญของเบียร์จากฝีมือคนไทย ซึ่งใช้ข้าวไทยเป็นเคล็ดลับในการปรุงเบียร์ ได้รับรางวัลเบียร์คุณภาพจาก World Brew Association ที่รับรองโดยสถาบันเดอะเมส เบียร์ที่ได้รับรางวัลก็คือเบียร์ลีโอ ชัยโยให้กับฝีมือคนไทยนะครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย เมื่อต้องชัยโยลีโอได้เลย
ปรากฏการณ์ราคาที่ห้างคาฟู 26 ธันวาคมนี้ชุดเครื่องมือ 100 ชิ้นลดเหลือ 349 บาท 27 ธันวาคมโทรศัพท์แอดเทลลดเหลือ 299 บาท จับตาดูปฏิทินราคาคาฟูทุก 2 วัน
เขาเคยบอกว่าเราชงกาแฟเย็นอร่อย โจ เบื่อรสชาติเดิมๆเลยใช่ไหม ใช่ไหม
อ่าฮะ
ใหม่ กาแฟสองรสอาห้ามอคค่ามิ้นท์ที่รวมรสกาแฟแท้เข้ากับรสเย็นซ่าของมิ้นท์ฉีกรสชาติกาแฟให้อร่อยไม่ซ้ำใคร
อร่อยไหม
อาฮ่า
ด้วยส่วนผสมของแอคติซอลพร้อมเกล็ดคลอโรฟิลก็สร้างพลังลมปากหอมสดชื่นได้หมากฝรั่งคอเรตสติ๊กกัมใหม่แค่ 5 บาท
ช้อนเดียวพอค่ะ คุณพี่ก็เป็นคนสมถะค่ะ
ครับรสดีนะครับ
ระวังติดคอนะคะ
มีข้าวอีกครับ
ข้าวอีก
ตายแล้วครับตายขออนุญาตในโถเลยแล้วกันนะครับ
อยู่บ้านเนี่ยคุณพี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
กับรูปน่ารักมาก ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อเดี๋ยวจะจูบให้ดูนะ ได้ยินไหม อัลบั้มสนูปี้เดินแก่ที่สุด ถ่ายรูปหน้าเต็มไปหมดเลย เท่ทุกคนเอ๊ะ เท่ทุกลาย
น่าสะสมซะไม่มี กรอบรูปฟูจิสนูปปี้ฟรี เมื่อซื้อฟิล์มสีฟูจิ 1 ม้วน และแลกซื้ออัลบั้มสนูปปี้ได้เพียง 79 บาท เมื่อล้างอัดรูปที่ฟูจิเอ็กซ์เพรสแลบถึง 31 มกราคม 2544
Nissan Sunny Neo.
ครั้งแรกกับ Neo Engine เทคโนโลยีประหยัดพลังงานเพื่อไทย มองไกลเหนือระดับ Nissan Sunny Neo
จะให้ม้วน บิดเป็นเกลียว หรือปล่อยสยายก็ได้ทั้งนั้น เพราะครีมนวดผมแพนทีน เปลี่ยนผมขาดให้แข็งแรงขึ้นแบบนี้ ผมแข็งแรงด้วยแพนทีน อานุภาพผมสุขภาพดี
ยังไงก็รู้สึกดีกับความสดชื่นของสองรสผลไม้ในหนึ่งเดียว นมเปรี้ยวโฟร์โมสต์ ความรู้สึกดีเติมกันได้
โฉมใหม่เดตตอลเป็นยาใช้ภายนอก มีตัวยาคลอโรไซลินอล มีประสิทธิภาพใช้ผสมน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรค เดตตอลยาฆ่าเชื้อโรค เดตตอลเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพในการปกป้องผิวอย่างมีอนามัย และอ่อนโยนต่อผิวพรรณ ครอบครัวเดตตอลเพื่อครอบครัวอนามัยของคุณทุกวัน
กับความเป็นเลิศ ไม่เคยมีคำว่าพอ ก้าวสู่สุดยอดความบันเทิงระบบดิจิตอลใหม่ Pioneer DVD
Pioneer.